ไกล ห่างกันครั้งใด หัวใจ ไม่เคยว่างงาน <laughs> แล้วร้องไงต่อ <laughs> โอ้ โอ้ ยังเหมือนเดิมนะ ขนาดไม่มาตั้งนานแล้วเนี่ยนะยังจำเนื้อเพลงไม่ได้เหมือนเดิม สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวพี่น้องชาวต่างชาติฝรั่งมังค่าพม่ารามันนะครับ น้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมกลับมาเจอเจอกัน เหมือนเดิมหลังจากที่ ห่างหายไปนานมากแล้วเนี่ยนะครับ ห่างหายไปจนจำไม่ได้แล้วว่า ผมลง คลิปล่าสุดไป เมื่อวันที่เท่าไหร่ นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆหลายๆท่านนะที่ นะครับ ยังเป็นห่วงน้าหนวดนะฮะสอบถามมาว่าน้าหนวดเป็นยังไงบ้าง อ่าโควิดน่ะนะน้าหนวดไม่ได้เป็นอะไรนะเห็นน้าหนวดเงียบไปนะในช่วงนี้พอดีนะครับจริงๆช่วงนี้เนี่ยน้าหนวดเนี่ยยุ่งมากนะโอ้โหหลาย สิ่งหลายอย่างนะครับและที่สำคัญเนี่ยหนึ่งในงานหลักของผมก็คือนี่แหละที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่แหละ นะฮะก็ ช่วงนี้น้าหนวดต้องรีบทำต้นนะครับเพื่อให้ทันฝน นะฝนก็เริ่มมาแล้วดูท้องฟ้า มองฟ้าค่ำคืนนี้ฟ้าไม่เปลี่ยนสี มีแสงจันทราอุ้ยไม่มีแสงจันทร์มีแต่เมฆ <laughs> เนี่ยนะฮะก็ช่วงนี้ก็ทำต้นอยู่ก็ไม่ได้ไปไหนนะฮะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปเท่าไหร่ นะครับก็ขอบคุณจริงๆนะหลายๆท่านเนี่ยนะครับสอบถามมาทักมาทางไลน์บ้างอะไรบ้างนะบอกว่าไม่เห็นน้าหนวดเนี่ย ลงคลิปเพิ่มเลย ยังปลูกหม่อนอยู่หรือเปล่า นะฮะเดี๋ยวจะพาว่างๆเดี๋ยวจะพาไปดูว่าปลูกอยู่หรือเปล่าหม่อนนะ <laughs> นะฮะช่วงนี้ก็มันหลายสิ่งหลายอย่างเนาะผมเชื่อว่านะครับหลายๆท่านก็อาจจะเจอ มรสุมบ้างอะไรบ้างพิษโควิดบ้างนะเศรษฐกิจบ้างก็ มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะฮะเราก็ต้องสู้กันต่อไป นะครับน้าหนวดก็เช่นเดียวกันไม่ได้ต่างอะไรจากพี่ๆน้องๆนะฮะ ก็เอาเป็นว่าขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะสำหรับคลิปนี้ก็ พามาดูว่า ทำไมถึงไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ นี่แหละเพราะว่าช่วงนี้นะฮะน้าหนวดเนี่ย งานยุ่งนะฮะ แล้วโรงเรียนก็เด็กๆก็ไม่ได้ไปโรงเรียนฮะไหนจะลูกบ้างอะไรบ้างลูกก็เยอะออกลูกมานะฮะอย่างกับเป็ดเลยออกมาเป็นแถวเลย <laughs> <laughs> นะครับก็เอาเป็นว่านะฮะก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เป็นห่วงนะนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยจงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงกัน ทั้งบ้านทั้งครอบครัวแฟนรายการน้าหนวดทุกๆท่านเลย นะครับอ่ะก็ไม่มีอะไรมากมายวันนี้แค่มารายงานตัวเฉยๆนะว่ายังอยู่ดีมีแหงคือ เก่า นะครับ ก็ขอบคุณ นะฮะที่ยังไม่ลืมน้าหนวดก่อนจากกันวันนี้ฝากช่องเหมือนเดิมพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัว การ์เด้นแพลนอ่านะช่องนี้ช่วงนี้นะยุคโควิดแบบนี้ไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะทำอะไรไปเปิดดูช่องพี่ต้อมได้เลยนะครับมีทั้งสาระ ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกผัก นะฮะความบันเทิงความสนุกสนาน สนุกแน่นะไปดูได้เลยนะครับทางช่องต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนและก็อีกช่องหนึ่งของน้าหนวดก็คือเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะครับวิธีการขยายพืชพันธุ์ต่างๆนะครับยิ่งมะเดื่อฝรั่งก็ไปดูทางช่องนี้ได้เลยและคลิปหน้าเจอกับน้าหนวดใหม่วันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปแล้วอย่าลืมนะครับคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองทุกท่านด้วยสวัสดีครับ ก้อนเมฆสีเทา หอบเอาไอ้น้ำเดินทางมาไกล เจอกับภูเขาใหญ่ จึงตกลงใจ กลั่นไอ เป็นฝน